สมาชิกพรรคการเมืองคืออะไรนะครับ วันนี้จะชวนคุยกันนะครับว่าการเป็นสมาชิกพรรคการเมืองนั้นคืออะไร แล้วก็มันประโยชน์ต่อการพัฒนาการเมืองยังไงนะครับ เวลาเราพูดคุยกันเรื่องสมาชิกพรรคการเมืองเนี่ยไม่รู้ว่าเพื่อนๆมีความคิดยังไงนะครับ แต่ความคิดที่แวบเข้ามาในหัวของผมเนี่ยก็คือเรื่องที่น่ากลัวเนาะเพราะว่าเราเหมือนเป็นสมาชิกของสมาคมลับนะครับ หรือว่าเป็นสมาชิกของพรรคคอมมิวนิสต์นะฮะหรือเป็นสมาชิกพรรคอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วมันก็อาจจะน่ากลัวแบบนั้นในหลายๆกรณีในอดีตนะครับ แต่ถ้าเรามาดูพื้นฐานของการพัฒนาการเมืองเนี่ยการเป็นสมาชิกพรรคการเมืองถือเป็นส่วนหนึ่งนะครับของระบบประชาธิปไตย แล้วก็ทำให้การเมืองของการมีส่วนร่วมภาคประชาชนแข็งแรงขึ้น พรรคการเมืองเนี่ยเป็นการรวมตัวกันในเชิงอุดมการณ์นะครับของกลุ่มคนที่อยากจะผลักดันเรื่องราวบางอย่างให้ไปสู่สภาผู้แทนราษฎร หรือไปสู่การขับเคลื่อนเชิงนโยบายได้ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วพรรคการเมืองเนี่ยเกิดขึ้น แบบไหนก็ได้นะครับ <coughs> เกิดจากคนกลุ่มเล็กรวมตัวกันอยากจะผลักดันความก้าวหน้าทางด้านกีฬาก็ได้ อยากจะผลักดันประเด็นของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม อยากจะต่อสู้เพื่อสิทธิของสตรีนะครับ อยากจะต่อสู้เพื่อ สิทธิของแรงงาน ถ้าการต่อสู้นั้นอยากจะถูกเปลี่ยนให้เข้ามาสู่ระบบของรัฐสภานะครับ แล้วก็ผลักดันไปสู่การรับการเลือกตั้ง แล้วก็ผลักดันในเชิงนโยบาย ก็จะรวมตัวกันและเกิดพรรคการเมืองขึ้น ทีนี้คนที่เห็นด้วยกับอุดมการณ์หรือเป้าหมายของพรรคการเมืองเหล่านั้นนะครับ ก็มาสมัครเป็นสมาชิกกัน เมื่อมีสมาชิกมากขึ้นนะครับ ก็จะได้รับการรับรองทางกฎหมาย เป็นเหมือนกับการถือหุ้นบริษัทนะครับ ทีนี้ ผู้ถือหุ้นกับบริษัทก็ต้องมีการรายงานผลประกอบการใช่ไหมครับ และมีส่วนร่วมในการตัดสินใจของบริษัทนั้นๆ สมาชิกพรรคการเมืองก็เหมือนกันครับ ก็จะมีส่วนร่วมในการตัดสินใจของพรรคการเมืองต่างๆ ก็อยู่ที่ว่าพรรคการเมืองแต่ละพรรคนั้นให้สมาชิกมามีส่วนร่วมมากน้อยแค่ไหน เช่นรับรู้สถานการณ์ทางการเงินนะครับ ต้องรับรองนะกรรมการบริหารพรรคหรือสามารถเข้าชื่อกันเพื่อจะขอเสนอเรื่องราวบางอย่างในพรรคการเมืองได้ อันนี้คือความหมายของสมาชิกพรรคการเมืองนะครับ นอกจากนั้นนะครับ การเป็นสมาชิกพรรคการเมืองยังทำให้พรรคการเมืองแข็งแรงได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาเงินของนายทุน เพราะว่าค่าสมัครสมาชิกนะครับที่กฎหมายกำหนดไว้คือ100 บาทต่อปี ถ้าเรามีสมาชิกพรรค1ล้านคน เราก็จะมีเงิน100ล้านบาทต่อปีจากคน1ล้านคน คน1ล้านคนกับเงิน100ล้านบาท กับนายทุนคนเดียวเงิน100ล้านบาท เพื่อนๆคิดว่า พรรคการเมืองแบบไหนถึงจะมีส่วนร่วมของคนธรรมดามากกว่ากันครับ แน่นอนครับก็ต้องเป็น พรรคที่มีฐานสมาชิกมากแล้วก็ใส่เงินคนละเล็กละน้อยเข้ามาในระบบถูกไหมครับถ้ามีนายทุนคนเดียวใส่เงิน100ล้านบาทสสหรือนักการเมืองทุกคนในพรรคนั้นก็ต้องฟังนายทุนคนนั้นแค่คนเดียว แต่ถ้ามีคน1ล้านคน กับเงิน100บาททุกคน เราก็ต้องฟังทุกคนและก็การมีส่วนร่วมก็จะเกิดขึ้นนะครับ นอกจากนี้นะครับถ้ามีสมาชิกพรรคเยอะก็จะมีโอกาสได้รับเงินทุนสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาการเมืองของคณะกรรมการการเลือกตั้งด้วยนะครับซึ่งเป็นเงินภาษีของพวกเราทุกคนที่ต้องถูกจัดสรรมาเพื่อพัฒนาพรรคการเมืองในประเทศไทย แต่เพื่อนๆครับสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยของเราไม่ว่าจะเป็นการรวมตัวด้วยอุดมการณ์นะครับการระดมทุนจากสมาชิกนะหรือว่าการที่ตั้งใจที่จะสร้างฐานสมาชิกให้ได้กว้างและรับการสนับสนุนจากกกต.แบบนี้นะครับยังไม่ใช่วิธีคิดของพรรคการเมืองในอดีตสักเท่าไหร่ เพราะเป็นเรื่องที่ยากมากครับในการจะรณรงค์ให้คนไทยเนี่ยกล้าที่จะสมัครเป็นสมาชิกพรรคการเมือง แต่อย่างไรก็ดีครับ ผมกับพรรคก้าวไกลเนี่ยอยากจะหนุนใจนะครับสนับสนุนให้ทุกคนเนี่ยสมัครสมาชิกพรรคการเมืองที่ท่านชอบนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นพรรคก้าวไกลก็ได้เพื่อทำให้การมีส่วนร่วมของประชาชนต่อการพัฒนาการเมืองเนี่ยสามารถมีส่วนร่วมได้มากขึ้นและมีพรรคการเมืองที่ยึดโยงกับประชาชนมากขึ้นนะครับแต่ถ้าทุกคนเห็นด้วยกับแนวทางอุดมการณ์นะครับของพรรคก้าวไกลผมก็เชิญชวนนะครับที่เราจะมาสมัครสมาชิกของพรรคก้าวไกลด้วยกันรายปี100บาทนะครับ200บาทจะได้บัตรสมาชิกด้วยแล้วก็ถ้าสมัครตลอดชีพนะครับอยากจะสนับสนุนมากหน่อยนะครับก็อยู่ที่ 2,000 บาทก็ได้ตลอดชีพเลยนะครับ การมีส่วนร่วมของประชาชนเหล่านี้นะครับจะทำให้พรรคการเมืองเนี่ยมีความเป็นมวลชนมากที่สุดนะฟังเสียงของสมาชิกและประชาชนมากที่สุดและเราจะมีสิทธิ์ในการเลือกตัวแทนของผู้สมัครในการลงสมัครในนามของพรรคด้วยนะครับหรือที่เราคุ้นเคยกันในคำว่าระบบ primary vote นี่แหละครับเพื่อนๆครับเพราะฉะนั้น ระบบของการสมัครสมาชิกพรรคการเมืองจึงเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่ทุกคนสามารถทำได้นะครับ และถ้าทุกคนทำมันจนเป็นเรื่องปกติธรรมดานะเรามันเหมือนกับการที่เราไปซื้อหุ้นนะครับหรือเป็นสมาชิกของแฟนฟุตบอลหรือว่าแฟนของศิลปินดาราถ้าเราไม่ชอบเราก็สามารถเปลี่ยนได้ด้วยนี่เป็นสิทธิอย่างสมบูรณ์ของพวกเราทุกๆคนนะครับ ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์กับการเรียนรู้ทางการเมืองของทุกคนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ Subscribe นะครับเพราะเราจะมีวิดีโอออกมาใหม่ในทุกๆวันศุกร์นะครับและทุกคนก็จะได้เรียนรู้การเมืองแบบมีส่วนร่วมและถ้าท่านใดอยากจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับก็เชิญคอมเมนต์ได้เลยผมก็จะมาแลกเปลี่ยนกับทุกท่านในพื้นที่นี้นะครับ